Good morning เพื่อนๆ เช้าวันนี้เด้อจ้า เช้าวันที่เจ็ด พามาเดินเล่นแล้วก็ไปดื่มกาแฟค่ะ ลูกสาวยังนอนอยู่ค่ะ ก็เลยไม่อยากรบกวน เลยต้องออกมา หาดื่มกาแฟ มีไหมเนาะอยู่แถวนี้คนจะเงียบเด้อเพื่อนเพื่อนเงียบเงียบโอ้ยต้นไม้นี่ก็สวย สวยงาม ไปดูกันว่าเขามีกาแฟขายกันหรือยัง ไม่ได้อยู่บ้านนอก บ้านเราเนาะโอ้ย อากาศยังหนาวอยู่เด้อจ้า ยังหนาวอยู่เนาะ ตุ๊กก็ถ่ายคลิปส่งงานนิดนึง ไปหากาแฟดื่มกันค่ะ คลิปนี้ไม่ยาวนะคะ ดูท้องฟ้าอู้แต่ยังหนาวอยู่ พื้นดิน เดี๋ยวถ้าตุ๊กถึงร้านกาแฟแล้วตุ๊กจะไม่พูดเด้อ จะได้ไม่มีใครสงสัย เพราะว่าที่นี่เขาไม่ชอบให้เราถ่ายคลิปเด้อ ที่ไทยเขาให้ถ่ายได้ที่นี่ถ่ายไม่ได้ มือถือก็ใหญ่เบ้อเริ่ม จะปิดบังใครก็ปิดไม่ได้ Bom dia.
Dia.
Quero um café cheio e um copo água, faz favor.
Água tem ali.
Ah, sim. Ou um garrafa de água, um garrafa.
Ah, uma garrafa d'água.
Sim.
Pequena ou grande? Ah,
Pequeno, pequeno. Sim, já leva também.
assim?
Pode ser.
Sim.
Bom dia.
E agora? Agora é que eu te apanhei. Bom dia. Bom dia.
Paga agora ou paga depois?
Como quiser.
Depois.
Bom dia. Bom dia.
Bom dia.
Bom dia.
กาแฟไหมคะ ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงเช้า มาดื่มกาแฟกันแล้วก็ ดื่มน้ำ เดี๋ยวตุ๊กตั้งกล้องไว้เนาะ คลิปสั้น วิ กาแฟที่โปรตุเกสจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวตุ๊กจะไปถึงไทยแล้วตุ๊กจะถ่ายกาแฟให้ดู กาแฟที่ไทยแล้วกาแฟที่โปรตุเกสเป็นจังได เนาะจ้ะเนาะ ท้องฟ้าสดใสแจ่มใสมาก ดอกไม้ต้นนั้นสวยมากเลยเพื่อนๆ สวยๆ ตั้งกล้องไว้ตรงนี้เนาะ อุ๊ปส์ ผู้คนผ่านไปผ่านมาเนาะเพื่อนๆเนาะ ตอนนี้หนาวนะคะ หนาว อากาศหนาว เมื่อวานนี้ไม่หนาว เมื่อวานตุ๊ตุ๊กเดิน ตุ๊กเดินแขนสั้นเลยเมื่อวานน่ะ อืม ว้าว กาแฟร้อนๆ กาแฟที่โปรตุเกสอร่อยมากเพื่อนๆ ไม่ต้องใส่อะไรเลย ตุ๊กตุ๊กดื่มกาแฟไม่ใส่น้ำตาลนะคะ แล้วก็ดื่มดื่มกาแฟดำเพื่อนๆ อ่ะ แล้วฟันก็จะเหลืองเป็นธรรมดา ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เอ่อชมคลิปแล้วก็ ที่ช่วยเอ่อย้อนหลังให้ตุ๊กนะคะ เอ่อเดี๋ยวให้ตุ๊ก กลับมาจากไทยก่อนเนาะตุ๊กจะย้อนหลังให้เพื่อนๆนะคะ ตอนนี้มันย้อนหลังค่อนข้างยากเพราะว่า ไม่ได้เอาอะไรมาเลยเอามาแค่ มือถือแล้วก็แท็บเล็ตนะคะก็เอามาเพื่อไว้ใช้งานนะ อ่ะผู้บ่าวผู้บ่าวมาทำงานแต่เช้าด้วยเนาะ มานั่งดูผู้บ่าว โสดเดต้าโสดโสดโสด ขอบคุณนะคะที่ชมคลิปคลิปก็ไม่มีประโยชน์อะไรมากมายเนาะแต่ว่าก็ต้องลงคลิปนะคะ ถ้าไม่ลงท่านอยู่จะ ลงโทษ อืมกาแฟอร่อยมาก ตอนเช้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะลูกตุ๊กอยู่แถวๆนี้นะคะ แล้วก็งานเขาก็อยู่ใกล้ๆแถวๆนี้ด้วยงานงานของของลูกอะ นั่นแหละ แต่ไม่มีความวุ่นวายไม่มีอะไรเลย ก็คือแบบอืมอยู่ได้ดีที่จอดรถก็มี อยู่แบบง่ายๆสบายๆเนาะ แต่ว่าถ้าเราอยู่ไปลึกอะลึกในเมืองไปน่ะเพื่อนๆในเมืองเมืองเอ่อลิสบันน่ะ รถเยอะมากหาที่จอดรถก็ไม่ได้คนเยอะวุ่นวาย แต่อยู่แถวนี้จะดีหน่อย เขาเรียกว่าอยู่ชานชานเมืองออกมาหน่อยอ่ะเพื่อนๆมันดี <coughs> คลิปนี้ตื่นแต่เช้านะคะเจ็ดโมงเช้ามากินกาแฟกันจ้า กาแฟ แก้วที่เท่าไหร่แล้วที่ในเมืองเนาะ แต่ถ้าอยู่บ้านตัวเองเนาะบ้านนอกบ้านตัวเองที่อยู่ติดใกล้ๆสเปนน่ะ กาแฟของตุ๊กก็จะอร่อยมากเป็นกาแฟดำที่ตุ๊กอือหืออร่อย แต่กาแฟที่นี่ก็อร่อยเหมือนกันตอนเนี้ยเนี่ยที่ตุ๊กดื่มดื่มอยู่อ่ะ มันก็อร่อยเหมือนกันแต่มันได้น้อยแต่ที่บ้านเราอ่ะเอาแก้วใหญ่ๆเลย Bom dia. เช้าๆกับกาแฟร้อนๆนะคะ แล้วก็มานั่งส่องผู้บ่าว แล้วก็ทำคลิปไปด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะที่ชมคลิป ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าย้อนให้ตุ๊กก็กดหัวใจ เอาหัวใจฝากไว้แล้วตุ๊กจะไปเยี่ยมนะคะ ถ้ามีอะไรติเตือนก็ติเตือนมาได้ใต้คลิปนะคะ เพื่อนช่วยเพื่อนเนาะ ตอนนี้ตุ๊กก็ส่งงานเต็มที่นะคะ เพราะว่าถ้าเดินทางแล้วไม่รู้ว่าจะได้ส่งงานไหมเนาะ เดี๋ยวก็ต้องเขียนในชุมชนบอกบอส ว่าเรายังไม่ได้ส่งงานเนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆที่ชมคลิป ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดไลค์ ถ้าไม่ชอบก็กดไลค์ <laughs> ขอบคุณมากๆค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณค่ะ